ข้อที่ 20 ค่ะ ข้อ 20 อันเนี้ยมัน adapt มาจากงานทดลองของรูเบนกับคาเมนเนาะนะคะรูเบนกับคาเมนเนี่ยเขาทำการติดฉลากธาตุกัมมันเนี่ยให้กับออกซิเจนนะคะ ในโมเลกุลต่างกัน อันนึงติดให้กับน้ำอันนึงติดให้กับคาร์บอนโอเคไหมนะคะเรามาดูเนาะนะฮะ ศึกษาเกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงโดยใส่สลายสีเขียวในขวดทดลองนะคะแบบปิดซึ่งแต่ละชุดการทดลองให้ไอโซโทปของน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ดังตารางค่ะจากนั้นให้แสงอย่างเพียงพอจนอัตราการสังเคราะห์แสงเนี่ยมันคงที่เนาะนะคะแล้วก็วิเคราะห์ไอโซโทปของสารผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นชุดการทดลองที่1ค่ะ ติด นะฮะธาตุกัมมันเนาะให้กับโมเลกุลออกซิเจนของน้ำโอเคไหมนะคะส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะคะ ไม่ติดธาตุกัมมันหมายความว่าถ้าเกิดเราเจอแก๊สออกซิเจน นะคะ ที่ติดฉลากธาตุกัมมันอยู่หมายความว่าแก๊สออกซิเจนอันนี้มันได้มาจากกระบวนการแตกตัวของน้ำหรือว่า photolysis เกิดขึ้นนะคะชุดการทดลองที่2ค่ะติดออกซิเจนนะคะติดธาตุกัมมันเนาะให้กับโมเลกุลของออกซิเจนในคาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าคาร์บอนไดออกไซด์ตัวเนี้ยนะคะมันจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการ Calvin cycle เพราะฉะนั้นเราจะเจอธาตุกัมมันที่ติดอยู่กับออกซิเจนน่ะในน้ำตาลไม่ใช่ในแก๊สออกซิเจนที่มาจากการแตกตัวของน้ำโอเคไหมนะคะเพราะว่าอะไรออกซิเจนตัวนี้มันอยู่ใน Calvin cycle มันก็จะเป็นองค์ประกอบในน้ำตาลที่อยู่ในกระบวนการ Calvin cycle แต่เหมือนกับชุดการทดลองที่1เนี่ยนะคะเราติดฉลากธาตุกัมมันให้กับออกซิเจนในโมเลกุลน้ำหมายความว่าถ้าเกิดคุณเจอแก๊สออกซิเจนเกิดขึ้นหมายความว่าแก๊สนั้นมันมาจากการแตกตัวของน้ำเกิดขึ้นโอเคไหมนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะติดฉลากที่คาร์บอนถูกไหมคะในโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์แน่นอนเนาะ มันก็จะติดอยู่กับน้ำตาลของ Calvin cycle ค่ะ อ่ะเราไปดูเนาะ จากข้อมูลค่ะข้อใดถูกต้องใช่หรือไม่ 20.1 ค่ะจะตรวจพบแก๊สออกซิเจนเฉพาะในชุดการทดลองที่1เท่านั้นจริงค่ะ เพราะมาจากการแตกตัวของน้ำถูกไหมนะคะ แก๊สออกซิเจนนะคะส่วนชุดการทดลองที่2เนี่ยออกซิเจนตัวนี้มันไปอยู่ในโมเลกุลของน้ำตาลแล้วโอเคไหมนะคะ ข้อต่อมาค่ะผลการทดลองนี้สามารถสรุปได้ว่าออกซิเจนที่เกิดขึ้นในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมาจากน้ำค่ะไม่ใช่มาจากกระบวนการของคาร์บอนไดออกไซด์โอเคไหมนะฮะ ชุดการทดลองที่3จะตรวจพบ 44 ในสารประกอบที่มี5คาร์บอนก็คือน้ำตาล RuBP คุณจำได้ไหมคาร์บอนไดออกไซด์รวมกับ RuBP กลายเป็น PGA จากนั้น PGA ก็เกิดกระบวนการ reduction กลายเป็นกลีเซอรอลไดไฮด์ 3 ฟอสเฟตจากนั้นกลีเซอรอลไดไฮด์ 3 ฟอสเฟตถูกไหมคะก็จะหมุนกลับไปเป็น RuBP ซึ่งเป็นสารประกอบ5คาร์บอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย C14 ถูกต้องไหมคะก็จะวนอยู่ใน Calvin cycle และก็ไปเป็นองค์ประกอบในสารประกอบ5คาร์บอนก็คือ RuBP นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้เนาะใช่ค่ะ ใครไม่แม่นการสังเคราะห์แสงนะคะ ให้คุณระลึกไว้นะคะ ถ้าเกิดคุณเห็นดีๆนะ ตอนนี้โจทย์การสังเคราะห์แสงเนี่ยมีอยู่2ข้อด้วยกันนะ โดยปกติแล้วเนี่ยสัดส่วนข้อสอบพืชนะคะ จะมีอยู่ประมาณ6ถึง8ข้อ และคุณจำไว้เลยค่ะจะมีการสังเคราะห์แสงมากที่สุดเมื่อเทียบกับบทพืชหรือหัวข้อในหัวข้ออื่นในบทพืช นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่แม่นการสังเคราะห์แสงคุณจะคะแนนหายไปเลยครึ่งหนึ่งนะคะในเรื่องของพืชโอเคไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนาะพี่ว่าเรื่องนี้เราเข้าใจง่ายกว่าเนื้อเยื่อพืช เก็ตไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนาะนะคะไปเตรียมตัวให้ดีๆโอเคเนาะนะฮะ